ทำไมพี่ผมมีร้อยล้านแล้วผมมีแบบ ผมมีห้าแสนเงี้ย พวกคุณว่า make sense ปะ ผมเห็นพี่คิง ผมเห็นพี่คิงมีร้อยล้านเงี้ย ผมอยากมีบ้างไม่ได้เหรอ
ดูเหมือนว่าดราม่าของยังเจจะยังไม่จบนะครับ ในครั้งนี้เขากลับมาในร่างทองแบบ ultimate พร้อมบวกกับทุกคน จากดราม่าก่อนหน้านี้กับ 1mill ที่เพิ่งเกิดไป ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่จบดีนะครับ ยังเจก็ได้เปิดศึกใหม่ ไปมีเรื่องกับ King SoYer ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ยังไงเรามาเรียบเรียงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันดีกว่าครับ มาเริ่มจากที่ยังเจได้ stream ในช่อง YouTube ของตัวเองตามปกตินั่นเลยครับ ก่อนที่ช่วงท้ายๆเนี่ยจะมีการหลุดพูดถึง King SoYer
กูออกมาจากบ้านพี่คิงแล้วกูกลับ กูกลับมาอุดรแล้ว
จริงเหรอ
เออ
กลับไปอยู่ดอนแล้วเหรอ
ใช่กูรู้สึกว่าอยู่นั่นกูแบบว่าไอ้เชี่ยเหมือนกูเป็นลูกน้องเขาอะเหมือนกูโดนกดอะแบบเหมือนแกขายฝันกูแบบว่าบอกจะเอากูไปทำคลิปด้วยตั้งแต่แรกแล้วกูอยู่เป็นจนสามเดือนสี่เดือนแล้วอะไม่ยอมกูไปออกด้วยสักคลิปเลยกูก็ไม่ได้เงินกูก็ไม่รวยสักที
ไม่ได้ stream แล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้ stream
อืมอะไรนะเล่าให้ฟังดิ
ตอนนี้ไม่ได้ stream
เล่าให้ฟังดิว่าไง
ในคลิปจะเห็นว่ายังเจพูดว่าไม่ได้ไลฟ์คือตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าลืมว่าตัวเองไลฟ์อยู่หรือยังไงพอหลังจากนั้น stream นี้ก็ถูกลบไปไทม์ไลน์เหตุการณ์ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด stream โพสต์ส่วนใหญ่มันถูกลบไปแล้วต้องอาศัยเรานักแคปในตำนานช่วยกันรวบรวมผมจะพยายามเรียบเรียงให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุดแล้วกันจากนั้นช่องของมาลีสวยมากยูทูบเบอร์ที่เป็นเพื่อนกับ King SoYer ก็ได้มาเห็นคลิปของยังเจ
เหมือนแกขายฝันกูแบบว่าบอกจะเอากูไปทำคลิปด้วยตั้งแต่แรกแล้วกูอยู่เป็นจนสามเดือนสี่เดือนแล้วไม่ยอมกูไปออกด้วยสักคลิปเลยกูก็ไม่ได้เงินกูก็ไม่รวยสักที
มันโดนกดตรงไหนวะ
ไม่ได้ stream แล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้ stream
อะไรนะ
ตอนนี้ไม่ได้ stream
เล่าให้ฟังดิว่าไง
แต่มันเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่อยู่ดีๆครับยังเจไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาก็ได้มีการโพสต์ด่า King SoYer ใน Facebook คือผมขอเซ็นเซอร์คำบางคำไว้แล้วกันเพราะบางคำเนี่ยมันออกจะแรงไปสักหน่อยข้อความแรกนะครับยังเจโพสต์ว่า King SoYer ก็หลุดเหมือนกันตรวจเยี่ยวขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นแถบพร้อมสาบานถ้าไม่ขึ้นแถบจะตัดหัวโล้นแบบ King SoYer และให้ King SoYer เนี่ยตบพร้อมกับแท็กชื่อ Facebook ของ King SoYer ไว้ด้วยจากนั้นนะครับโพสต์ถัดมายังเจได้โพสต์ว่า King SoYer เนี่ยพอเมาแล้วก็อารมณ์ดีบอกว่ารักตัวของยังเจว่าจะให้เงินเดือนเดือนละห้าแสนแต่พอถึงเวลาจริงก็หาข้ออ้างไม่จ่ายตามที่พูดและด่าติ่งเด็กๆที่ติดตามว่าที่เชื่อ King SoYer ก็เพราะว่า King วางทรงเป็นผู้ใหญ่แต่พอเมาแล้วก็เพ้อเจ้อไหนหลังเงินเดือนห้าแสนพร้อมกับแท็กชื่อไปที่ King SoYer อีกรอบตอนนี้ทุกคนน่าจะมีคำถามในหัวเหมือนกันกับผมแล้วว่าไอ้เงินห้าแสนบาทที่ยังเจพูดถึงเนี่ยมันคือเงินอะไรวะมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากแต่เดี๋ยวคุณค่อยๆดูไปก่อนแล้วกันครับแล้วจะเข้าใจอะไรมากขึ้นก่อนที่ยังเจ จะโพสต์ขอโทษ King SoYer ว่าคนอย่างผมมันคบไม่ได้ขอโทษพี่คิงด้วยนะครับและแท็กชื่อไปที่ King SoYer และสุดท้ายนะครับยังเจก็ได้โพสต์ว่าผมกลับมาตบเม็ดแล้วใครไม่ support ก็ไม่เป็นไรผมขอทางเลือกของผมเองดีกว่าผมมันขี้ยาพ่อผมตายเพราะติดบุหรี่ติดเหล้าผมขอตายแบบขี้ยานี่แหละตามนั้นนะครับและคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าคงต้องย้อมผมแดงจะได้เต็มระบบและช่วงเวลาเดียวกันนี่เองนะครับใน ไอ จี Story ของยังเจมันก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันยังเจยังได้โพสต์ถึงพ่อนะครับว่าคิดถึงและรอวันที่จะเจอพ่อตัวเองอยู่พ่อของยังเจเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่แปดกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่เมื่อปีที่แล้วเองครับซึ่งก็ครบหนึ่งปีพอดีจากการสูญเสียพ่อไปแต่มันยังไม่จบเท่านี้ครับถัดมายังเจได้ไปไลฟ์สดใน TikTok ช่องของตัวเอง
วัวลืมตีนลับหลังพี่คิงผมไม่ได้ลับหลังพี่คิงเลยผมไม่เคยด่าพี่คิงไม่เคยลับหลังพี่คิงเลยอะไรของพวกมึงวะ กูไปลับหลังพี่คิงตอนไหนวะ มึงอย่า ไอ้เหี้ยอย่าพิมพ์มั่วอย่าพิมพ์รั่วดิ
คือตอนนี้มันเหมือนว่ายังเจจะลืมไปเลยว่าสิ่งที่ตัวเองโพสต์สิ่งที่ตัวเองพูดไปก่อนหน้านี้คืออะไรยิ่งพอในช่วงกลางคืนนะครับที่ยังเจได้ไลฟ์สดที่ปั๊มน้ำมัน
ป๊อปป๊อปสยามสูบกัญชาเหรอ เจอกูเนี่ยตบเม็ดไอ้สัตว์ ตบเม็ดกินโป เต็มระบบเอาทุกอย่างอ่ะ ว่าแต่กูเวลาป๊อปสยามอ่ะ
คือถ้าใครได้ดูไลฟ์สดจะเห็นว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากแต่เสียดายที่ผมไม่สามารถหาดูย้อนหลังได้มีเพียงแค่คลิปที่ถูกแคปเอาไว้บางส่วนเท่านั้นถ้าจะให้พูดตรงๆผมว่านะถ้าทุกคนได้ดูทุกครั้งที่ยังเจ stream ใน YouTube หรือคลิปต่างๆที่เราได้เห็นในโซเชียลมีเดียมันก็พอจะมองออกอยู่หรอกว่ายังเจกลับไปใช้ของพวกนี้แต่ครั้งนี้เหมือนว่ายังเจจะยอมรับตรงๆเลยว่าตัวเขาเนี่ยกลับมาใช้ของพวกนี้อีกครั้งทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับยังเจได้มีการพูดเอาไว้ในไลฟ์สดเหมือนกันว่าเขาเนี่ยเลิกยุ่งกับของเหล่านี้แล้ว
ไอไอคนที่เม้นว่าคิดไม่ได้หรอกเมาแล้วเรื้อนอีกคือ ผมจะบอกให้ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือผ่านมาสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วนะแบบ ผมก็ผมก็ผมก็แสดงให้ดูอยู่ ถ้าใครดูตามดู stream ตามอะไรนะ แต่ว่าคือผมเข้าใจว่ามันยังไม่นานแต่คือ รอบเนี้ยคือแบบพี่คิงพี่ผมแบบ คนนี้คือผมแบบเคารพคือผมรักสุดในชีวิตเราเพราะว่าแกเป็นบอสผมแล้วคือแบบ คือพี่คิงพูดเองแล้วคือถ้าผมยังแบบผิดสัญญายังอะไรอยู่ก็คือ ก็คือชีวิตผมจบแล้วอ่ะเอาง่ายๆผมเลยไม่ว่า คือผมมั่นใจคือ ถ้าคุณจะเม้นก็เม้นไปอย่างนี้ แต่คือสำหรับคนที่สัตยังศรัทธาผมอยู่ก็คาดหวังได้เลยรอบนี้แบบให้คาดหวังได้เลย ถ้าผมทำผิดให้ผิดหวังอีกก็เนี่ยใครแคปไลน์นี้อยู่ก็เอาไปลงได้เลย
มันก็ทำให้แฟนคลับหรือคนที่ติดตามหลายคนรู้สึกผิดหวังในตัวของยังเจเหมือนกันเหตุการณ์เหมือนจะเงียบสงบลงสักพักนะครับเมื่อยังเจได้ไปเที่ยวพักผ่อนแต่กลับกลายเป็นว่าพายุลูกใหม่มันกำลังก่อตัวขึ้นเริ่มจากที่ยังเจ ได้โพสต์ เฟซบุ๊กด่า 1mill อีกแล้วครับ โดยเขาได้โพสต์ว่า กูว่าตอนนี้กูแรปโหดกว่า 1mill เยอะ ทำไมไอดอลกูแรปกากลงทุกวันวะงง ก่อนที่ภายหลังนะครับยังเจจะแก้ไขข้อความนี้ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย 1mill ก็ได้ออกมาพูดถึงยังเจบ้างเหมือนกันนะครับ
น้องยังเจพูดถึงพี่ไม่หยุดเลยจัดหน่อยผมไม่จัดแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของกูกับมัน แล้วเสี่ยมันก็เป็นคนเอามาพูดในอินเทอร์เน็ตอีกแล้วกูก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นแล้วกูก็ทำเหมือนเดิม นะครับกูจะไม่พูดเลยถึงมึง <laughs> ก็นั่นแหละเออเรารู้กันนะมีมาถึงอินเทอร์เน็ตหรอกไม่ต้องให้คนคนทั้งโลกรู้หรอก มีแต่มันอะ
แต่ถ้าคุณลองฟังแล้วคุณก็จะเข้าใจว่า 1mill ไม่ได้อยากจะพูดถึง อยากจะแบบต่อล้อต่อเถียง หรืออยากยุ่งเกี่ยวข้องกับยังเจอีกแล้ว แต่อย่างที่เห็นพอ 1mill ไลฟ์สดคนที่เข้าไปดูก็ถามถึงยังเจ หรือให้พูดถึงยังเจ จนมันกลายเป็นประเด็น หลังจากยังเจที่ได้ไปเที่ยวตกดึกมานะครับเขาก็ได้ไลฟ์สดใน TikTok แต่ในไลฟ์สดนี้ครับยังเจก็ได้พูดถึง King SoYer อีกครั้งหนึ่งคือในไลฟ์เนี่ยเรียกได้ว่ายังเจปล่อยไหลเลยครับพูดในหลายประเด็น
ที่สองวันที่สามมั้งพี่คิงบอกจะให้ผม ให้เงินเดือนผมประมาณให้ค่า stream เดือนละแปดหมื่นแล้วก็ คอนเทนต์ถ่ายลงช่องแกประมาณแกบอกว่าประมาณสามสี่แสน รวมๆก็สี่แสนแปดห้าแสนนะน้องแกพูดประมาณนี้จากปากแกเองเลยนะ นั่นแหละ แล้วผมอยู่มาสี่เดือนผมได้มาประมาณแปดหมื่น รวมทั้งหมด โอเคไหม ผมพร้อมโดนอุ้มละผมขอโทษพี่คิงพี่ ผมพร้อมโดนอุ้มจริงๆ เดือนละสองหมื่นไม่น้อยนะผมผมไม่ได้บอกว่าน้อยแต่แค่หมายถึงคือพี่คิงพูดอีกแบบหนึ่งไง พี่คิงพูดว่าสี่แสนพี่คิงพูดว่า สามสี่แสนห้าแสนแต่ว่าคือแกให้ แต่คือแกให้แปดหมื่นไง
ก่อนที่เช้าวันถัดมาศึกเก่ายังไม่จบศึกใหม่ก็เริ่มอีกครั้งครับยังเจเนี่ยได้โพสต์ด่าซินเวียที่เคยมาออก stream ด้วยกันกับยังเจทางด้านซินเวียก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับก็มีการตอบโต้กลับให้ยังเจเลิกแพร่มแล้วไปบำบัดซะจนมาลีสวยมากที่เป็นเพื่อนกับคิงโซเยอร์ก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยครับทางด้านคิงโซเยอร์ก็ได้ออกมาพูดประเด็นนี้ใน stream ของมาลีสวยมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ไอ้เหี้ยมันมันห้าแสนมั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 นเวอร์เกินเว้ย
โอ้ยใครจะไปบ้าๆบอๆทำงานอะไรได้ห้าแสนบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยมันมัน ไอ้เหี้ย ไม่มีหรอก
เอากูกูถึงบอกเลยว่ากูมีแชททุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการสอนเรื่องการวางตัวคือเอาจริงๆมาตั้งแต่วันแรกอะวิ่งเขามายิงที่บ้านอะ วิ่งขึ้นร้องวิ่งร้องขึ้นมา ให้ช่วย
อืมอันอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง
กูนี่ต้องโทรไปคุยโทรไปเคลียร์แล้วเจอรุ่นใหญ่ด้วยเจอรุ่นใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยที่สุดในภาคตะวันออกเลย โอ้พาไปเคลียร์ พาไปขอโทษ แต่วันแรกยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะเอาจริงๆเราจะบอกให้นะว่า ตัวเจอ่ะยังไม่ได้เข้าครอบครัวพวกผมนะ อย่างมีแชทบอกหมดเลยว่าว่า พี่ต้องพิสูจน์ให้พี่พี่ต้องให้เราพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่กูก็กูก็เคยบอกว่าเวลาจะคุยกับผู้ใหญ่อะไรอะคิดดีๆก่อนพูด ผมบอกเลย
แล้วน้องก็มีเงินเดือนนะน้องมีเงินเดือนน้องมีเงินเดือน มีเงินเดือนจากตัว จี ที เอ แต่ว่าน้องไม่เอาไม่ทำไม่ทำต่อเพราะว่าไม่ใช่แนวทาง ไม่ใช่แนวทางของน้องน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็คนดูน้อยด้วย จริงไม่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 มีใครกล้าจ้างน้องมาขนาดนั้นหรอกคนดูน้อยมาก แล้วทำงานเดือนหนึ่ง stream อยู่ไม่กี่วัน เอาจริงผมแทบจะไม่ได้ทะเลาะกับน้องเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า มัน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 คือเรื่องเกิดที่น้องไม่ได้ออกคลิปเนี่ยแหละแต่มันมีเหตุและผลของมัน ว่าทำไมถึงไม่ออกคลิป เพราะว่าเข้ากับคนที่บ้านไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหา เรื่องที่มันเคยออกสื่อไปหลายๆปัจจัย นี่คือความเป็นจริงทั้งหมด ทุกอย่างมีแชทหมดจริงๆผมทำคลิปไปแล้วด้วยนะคลิปห้าสิบนาทีเลยแต่ว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ลงทำเสร็จแล้วด้วยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วด้วย แต่ว่าคิดอยู่คิดคิดอยู่ว่าควรจะลงดีไหม ทำเสร็จหมดแล้วด้วยเสร็จมานานแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่อยากลงเพราะว่าผมไม่อยากไปทำลายอนาคตน้องมัน
และในวันเดียวกันนั่นเองครับยังเจก็ได้มา stream อีกครั้ง และก็ได้ขอโทษ King SoYer อีกครั้งครับ
อืม ผมขอโทษครับพี่คิงขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ตาพี่ จากอันนี้จากใจจริงๆครับพี่ ขอบคุณแฟนคลับเอ้ยเอ้ยขอโทษแฟนคลับทุกคน ขอโทษแฟนคลับพี่คิงขอโทษแฟนคลับพี่ตาด้วยครับพี่ อันนี้จริงๆครับพี่ รักพี่รักพี่ตารักพี่คิงเหมือนเดิมครับ
จากอาการของยังเจนะครับที่มันเดี๋ยวด่าเดี๋ยวก็ขอโทษเดี๋ยวด่าเดี๋ยวก็ขอโทษกลับไปกลับมามันก็มีคนหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่มันก็ไปทางด่าซะมากกว่าคือดูแล้วเนี่ยยังเจหลุดมากเบอร์สุดๆจำอะไรไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรพิมพ์อะไรไปบ้างแฟนคลับที่ติดตามนะครับก็มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเสียดายเงินที่เคย donate ให้กับยังเจที่เคยซื้อเสื้อเคยสนับสนุนแต่กลับต้องมาเห็นยังเจเป็นแบบนี้และล่าสุดก็เหมือนว่ายังเจจากงานเข้าครับกลายเป็นว่าตอนนี้ ไอ จี ของยังเจถูกแบนจนต้องอุทธรณ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ ไอ จี คืนหรือเปล่ายังเจมีปัญหาไปทั่วเลยครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนถ้าดูจากการที่ยังเจกลับมาตบเม็ดดราม่าต่างๆมันคงเกิดขึ้นอีกครั้งแน่ๆและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการดราม่าและเหตุการณ์ของยังเจในครั้งนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ